ถ้าเราบอกว่าคนคนหนึ่งคู่หนึ่งเป็นสามีภรรยากันแต่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยนอกใจกันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันถ้าเราจะบอกว่าวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ไหมว่าการนอกใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอามาพิสูจน์ได้ไหมวิทยาศาสตร์ช่วยมาตัดสินได้ไหมว่าผลมันจะออกมาดีหรือไม่ดีแล้วมีอะไรเป็นตัวบ่งบอกเข้าห้องแลบได้ไหมเอาไปเข้าห้องแลบหยุดสารเคมีอะไรต่ออะไรแล้วผลมันจะออกมาว่าสรุปออกมาเลยนะการนอกใจเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันช่วยได้ไหมคำตอบก็คือวิทยาศาสตร์ช่วยอะไรไม่ได้เลยตรงเนี้ยช่วยมาพิสูจน์ว่าการนอกใจหรือการไม่ซื่อสัตย์ที่เป็นนามประธรรมทั้งหลายที่เกี่ยวกับหมวดศีลธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ดีวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้แต่คำถามมีอยู่ว่าแล้วเราเอาอะไรมาสรุปว่าการนอกใจหรือการไม่ซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็แสดงว่าเราเนี่ยยอมรับสิ่งหนึ่งที่วิทยาศาสตร์ความรู้วิทยาศาสตร์ไม่เกี่ยวกับสิ่งนั้นตั้งแต่ต้นเลยใช้ไม่ได้ตั้งแต่ต้น